ถ้าวันนี้คุณใช้ BMW F30 อยู่ เบื่อวงแหวนสี่เหลี่ยมแบบเดิมๆ เจอปัญหากรอบหน้าเลนเหลืองๆแบบนี้มาที่เราครับ เดี๋ยวจัดจบให้แบบนี้แหละกรอบหน้าเลนใหม่บวกวงแหวนใหม่เฟี้ยวๆมาชมกัน ชุดคันนี้นะฮะจัดสเต็ปเปลี่ยนกรอบวงแหวนกรอบหน้าเลนใหม่แล้วก็วงแหวนใหม่นะฮะซึ่งกรอบหน้าเลนเดิมเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามันมีเหลืองนะครับแล้วก็เริ่มมีลายงาแล้วก็ชุดวงแหวนเดิมนะครับจะมาเป็นชุดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะเส้นนำแสงเริ่มเหลืองนะครับ เนื่องจากที่ต้องเปลี่ยนคือเริ่มเหลืองแล้วสีไม่เท่ากันจัดไปครับทรงใหม่แบบสวยๆใสๆแบบนี้ฮะคุณก็จะได้ดูเป็นไฟแบบลุค gen ใหม่ generation แบบเท่ๆเป็นทรง L แฉกนะฮะเรียกว่าทรงดีไซน์แบบทรง M Sport เพราะนั้นใครใช้ BMW F30 นะฮะอยากได้กรอบหน้าเลนใหม่สวยๆวงแหวนใหม่แบบนี้มาที่เราครับจบงบประมาณอยู่ที่10,000 กว่าบาทนะฮะรอรับ1วันได้เลยนะครับไม่ต้องทิ้งรถนะครับเพราะศูนย์บริการเราติดตั้งด้วยโต๊ะโคมมาตรฐานแล้วก็ติดตั้งโคมไฟในห้องแอร์ปลอดฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นบริการเรานะครับนี่มีช่องรับรถมากกว่า 4-5 ช่อง นะครับเราเป็น dealer Osram รายใหญ่แล้วก็มีอีกหลายรายการที่เราดูแล service นะฮะห้องติดฟิล์ม เคลือบแก้วล้างรถมีพร้อมบริการนะฮะเพราะฉะนั้นครับสำหรับใครที่ต้องการทำรถครบจบณที่เดียวอัปเกรดไฟหน้าติดฟิล์มกรองแสงเคลือบแก้วทำไฟเตรียมระบบงานช่วงล่างถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะที่ศูนย์บริการเรารับจบทุกรูปแบบสำหรับใครสนใจติดต่อมาครับ081ฮะ198 7888เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ใครอยากได้ไฟหน้าหล่อๆแบบ BMW F30 ที่อยู่ข้างหลังผมนี้ติดต่อมาได้เลยครับ ไป